สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม วันนี้ตอนต่อครับของนรกกับสวรรค์มีจริงหรือไม่หนังสือของท่านพระธรรมปิฎกปอประยุตโต ท่านตอบคำถามครับหลังจากที่ท่าน สาธยายเสร็จ ก็มีเรื่องของชาติหน้า ผลกรรมในชาติหน้าจริงหรือเปล่าคำว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าเราทุกคนอยากจะรู้ คำอธิบาย ในแง่ของความเชื่อและคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร วันนี้ไปฟังกันครับ ผลกรรมในชาติหน้ามีจริงหรือไม่ โดยพระธรรมปิฎกปอประยุตโต เรื่องชาติก่อนชาติหน้า นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เป็นคำถามที่คนสนใจกันมากและเป็นข้อกังวลค้างใจของคนทั่วไป เพราะเป็นความลับของชีวิตที่มีอยู่ในอวิชชา จึงเห็นควรกล่าวสรุปแทรกไว้ที่นี่เล็กน้อยเพราะ แง่ว่ามีจริงหรือไม่นั้นพิสูจน์ได้อย่างไร หนึ่งตามคำสอนในพระพุทธศาสนา เมื่อว่าตามหลักฐานในคัมภีร์และแปลตามความตัวอักษรก็ตอบได้ว่าสิ่งเหล่านี้มี สอง การพิสูจน์เรื่องนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่อาจจะแสดงให้เห็นประจักษ์แก่ผู้ไม่รู้ ไม่ว่าในทางบวกหรือในทางลบ คือไม่ว่าในแง่มีหรือในแง่ไม่มี เป็นไปได้เพียงขั้นเชื่อว่ามีหรือเชื่อว่าไม่มี เพราะทั้งผู้เชื่อและผู้ไม่เชื่อ หรือผู้พยายามพิสูจน์ว่ามี และผู้พยายามพิสูจน์ว่าไม่มีต่างก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแห่งชีวิต ไม่ว่าของตนหรือผู้อื่น ต่างก็มืดต่ออดีต รู้ไกลออกไปไม่ถึงแม้เพียงการเกิดคราวนี้ของตนเอง แม้แต่ชีวิตตนเองที่เป็นอยู่ขณะนี้ก็ไม่รู้และมองไม่เห็นอนาคต แม้เพียงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สาม ถ้าจะพิสูจน์หลักมีว่า สิ่งที่เห็นต้องดูด้วยตา สิ่งที่ได้ยินต้องฟังด้วยหู สิ่งที่ลิ้มต้องชิมด้วยลิ้น เป็นต้น สิ่งที่เห็นถึงจะใช้สิบหูและสิบลิ้นรวมกัน ก็พิสูจน์ไม่ได้ หรือสิ่งที่ได้ยินจะใช้สิบตากับสิบจมูกร่วมกันก็พิสูจน์ไม่ได้ หรือสิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินแต่ต่างระดับคลื่นต่างความถี่ ก็ไม่รู้กัน บางอย่าง ที่แมวมองเห็น สิบตาคนรวมกันก็มองไม่เห็น บางอย่างที่ค้างคาวได้ยิน สิบหูคน รวมกัน ก็ไม่ได้ยิน เป็นต้น ในแง่ที่หนึ่งการตายการเกิดเป็นประสบการณ์ของชีวิตโดยตรง หรือแคบลงมาเป็นปรากฏการณ์ของจิต ซึ่งต้องพิสูจน์ด้วยชีวิตหรือจิตเอง การพิสูจน์จึงควรเป็นไปดังนี้ก พิสูจน์ด้วยจิต ท่านให้ต้องใช้จิตที่เป็นสมาชิกแน่วแน่ถึงที่ แต่ถ้าไม่ยอมทำตามวิธีนี้ หรือกลัวว่าที่ว่าเห็นในสมาธิ อาจจะเป็นการเอานิมิตหลอกตัวเอง ก็เลื่อนสู่วิธีต่อไป ขอพิสูจน์ด้วยชีวิต ตั้งแต่เกิดมาคราวนี้คนที่อยู่ยังไม่เคยมีใครตาย ดังนั้นจะรู้ว่าเกิดหรือไม่ต้องพิสูจน์ด้วยการตายของใครของคนนั้น แต่วิธีนี้ไม่ปรากฏว่ามีใคร กล้าทดลอง คอเมื่อไม่ยอมพิสูจน์ ก็ได้เพียงขั้นแสดงหลักฐานพยาน และชี้แจงเหตุผล เช่น หาตัวอย่างคนระลึกชาติได้ และสอบสวนกรณีต่างๆ เช่นนั้น หรือแสดงเหตุผลโดยหาความจริงอื่นมาเปรียบเทียบ อย่างเรื่องวิสัยแห่งการเห็น การได้ยิน ที่ขึ้นต่อระดับคลื่นและความถี่เป็นต้น ดังได้กล่าวแล้ว ช่วยให้เห็นว่าน่าเชื่อ เชื่อบ้างหรือเชื่อมากขึ้นเป็นต้น ซึ่งรวมอยู่ในขั้นของความเชื่อเท่านั้น สี่ ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะพยายามพิสูจน์ให้กันและกันดูได้แค่ไหนก็ตาม สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่มีใครหนีพ้น ทุกคนต้องเกี่ยวข้อง และเป็นที่สืบต่อออกไปของชีวิตข้างหน้าที่เชื่อหรือไม่เชื่อว่ามีนั้นด้วย ก็คือชีวิตขณะนี้ที่มีอยู่แล้วนี้ที่จะต้องปฏิบัติต่อมันอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ สิ่งที่ควรเอาใจใส่มากจึงได้แก่ชีวิตปัจจุบัน และสำหรับพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ สิ่งที่เป็นจุดสนใจกว่า และเป็นที่สนใจแท้ จึงได้แก่การปฏิบัติต่อชีวิตที่เป็นอยู่นี้ ว่าจะดำเนินชีวิตที่กำลังเป็นไปอยู่นี้ให้ดีได้อย่างไร จะใช้วิธีที่มีอยู่แล้วนี้อย่างไร เพื่อให้เป็นชีวิตที่เป็นอยู่อย่างดี และเพื่อให้ชีวิตข้างหน้าถ้ามีก็มั่นใจได้ว่า จะสืบต่อออกไปเป็นชีวิตที่ดีงามด้วย ดังนั้นสิ่งที่ควรกล่าวถึงจึงได้แก่ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในทางปฏิบัติดังต่อไปนี้ บาลีชั้นเดิมคือพระสูตรทั้งหลาย กล่าวบรรยายเรื่องชาติก่อนชาติหน้านรกสวรรค์ไว้น้อยมาก โดยมากท่านเพียงเอ่ยถึงหรือกล่าวถึงเท่านั้น แสดงถึงอัตราส่วนของการให้ความสนใจแก่เรื่องนี้ว่ามีเพียงเล็กน้อย ในเมื่อเทียบกับคำสอนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในโลกหรือข้อปฏิบัติจำพวกศีล สมาธิปัญญา บาลีเมื่อกล่าวถึงผลร้ายของกรรมชั่วและอานิสงส์ของกรรมดี ถ้ากล่าวถึงการไปเกิดในนรกหรือสวรรค์ มักกล่าวไว้ตอนท้ายผลที่จะประสบในชีวิตนี้ โดยกล่าวถึงผลในชีวิตนี้สี่ ห้า สิบข้อ แล้วจึงจบลงด้วยคำว่า เมื่อกายแตกทำลาย ภายหลังมรณะย่อมเข้าถึงอบายทุคติ วินิบาตนรก หรือ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้อสังเกตในเรื่องนี้มีสองอย่าง คือประการแรก ท่านถือผลในชีวิตปัจจุบันเป็นสำคัญ และแยกแยะอย่างชี้ชัดเป็นอย่างๆไป ส่วนผลหลังตายกล่าวเพียงปิดท้ายไว้ให้ครบรายการ ประการที่สองการตรัสถึงผลดีผลร้ายเหล่านั้น เป็นไปในลักษณะแสดงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเป็นไปตามเหตุปัจจัย คือเป็นผลที่จะเกิดขึ้นเองตามเหตุ ไม่ต้องวอนหวัง เป็นเรื่องของการรู้ไว้ให้เกิดความมั่นใจเท่านั้น ถึงไม่ตั้งความปรารถนา ก็ย่อมเป็นไปเช่นนั้น สำหรับคนที่ไม่เชื่อ ในเมื่อยังได้เพียงแต่เชื่อ คือเชื่อว่าไม่มียังไม่รู้แจ้งประจักษ์จริง ย่อมไม่อาจปฏิเสธความสงสัยในส่วนลึกแห่งจิตใจของตนได้โดยเด็ดขาด คนเหล่านี้เมื่อเรี่ยวแรง ความมัวเมาในวัยหนุ่มสาวเสื่อมไปแล้ว ดูถูกชราครอบงำ ความหวาดหวั่นต่อโลกหน้าก็มักจะได้ช่องแสดงตัว ซึ่งเมื่อไม่ได้เตรียมความดีไว้ก็จะมีทุกข์มาก ดังนั้นเพื่อความมั่นใจถึงคนที่ไม่เชื่อก็ควรทำดีไว้ จะมีหรือว่าไม่มี ก็มั่นใจและโล่งใจ สำหรับคนที่เชื่อ ก็ พึงให้ความเชื่อนั้น อิงหลักแห่งความเป็นเหตุปัจจัยอย่างแท้จริง คือให้มองผลในชาติหน้าว่าสืบต่อไปจากคุณภาพของจิตใจที่ได้สร้างขึ้นไว้แล้วในชาตินี้ แล้วเน้นที่การทำกรรมดีในปัจจุบัน เพื่อสร้างเสริมคุณภาพจิตคุณภาพชีวิตที่ดีงาม เพื่อให้ชีวิตสืบต่อไปข้างหน้าเป็นชีวิตที่ดีงามด้วย การเน้นในแง่นี้จะทำให้การเกี่ยวข้องกับชาติหน้าหรือความหวังผลชาติหน้าเป็นไปในรูปของความมั่นใจ โดยอาศัยปัจจุบันเป็นฐาน และการหวังผลชาติหน้านั้นจะยิ่งทำให้เอาใจใส่ในความสำคัญแก่ชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น ไม่เสียหลักที่ว่าถึงจะยุ่งเกี่ยวกับชาติหน้าอย่างไร ก็อย่าให้สำคัญกว่าชาติที่เป็นอยู่ขณะนี้ คืออย่าให้เสียการกระทำในปัจจุบัน และจะได้ไม่เน้นการกระทำดีแบบเป็นการลงทุนเพื่อแสวงหาผลกำไร ขอ ความเชื่อต่อชาติหน้านั้นควรช่วยให้เลิก หรือให้บรรเทาการพึ่งพาอาศัยอำนาจดลบันดาลหรือสิ่งลึกลับภายนอก ด้วย เพราะการเชื่อชาติหน้า หมายถึงการเชื่อกรรมดีที่ตนกระทำ และการที่จะต้องก้าวหน้าเจริญจริง ขึ้นอยู่กับสังสารวัฏ ส่วนการรอหวังพึ่งอำนาจภายนอกย่อมเป็นการทำตัวให้อ่อนแอลง และเป็นการกดตัวเองให้ถอยจมลงหรือล้าหลัง ห่างออกไปในสังสารวัฏ หากผู้ใดถลำตัวหวังพึ่งอำนาจเหล่านั้นไปบ้างแล้วก็ควรรีบถอยออกมาสร้างเรี่ยวแรงสำหรับตนเองขึ้นใหม่โดยเร็ว สำหรับผู้ที่เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม จะต้องพยายามก้าวไปหรือได้รับการสอนให้ก้าวไปถึงขั้นเว้นกรรมชั่ว ทำความดี โดยไม่ต้องขึ้นต่อความเชื่อหรือความไม่เชื่อนั้นเลย คือทำดีได้โดยไม่ต้องหวังผลชาติหน้า หรือถึงแม้ไม่เชื่อว่ามีชาติหน้าก็จะไม่ทำชั่ว ผล ขั้นนี้ทำให้เกิดขึ้นได้โดย หนึ่ง ฝึกอบรมกุศลฉันทะ หรือ ธรรมฉันทะให้กล้าแข็ง คือทำให้เกิดความใฝ่ธรรมรักความดีงาม ต้องการความประณีตหมดจด มุ่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรลุอุดมสภาวะของมัน สอง สร้างความใฝ่รักในปิติสุขอันประณีตลึกซึ้งภายใน และให้ความใฝ่ปิติสุขประณีตหรือการได้ประสบปิติสุขประณีตนั้น เป็นเครื่องป้องกันการทำชั่วและหนุนการทำดีโดยตัวของมันเอง ทั้งนี้เพราะการที่จะได้ปิติสุขประณีตนั้นย่อมมีเงื่อนไขอยู่ในตัวว่าต้องเว้นทุจริต ประกอบสุจริต และการได้ปิติสุขประณีตแล้วนั้นก็จะเป็นแรงหน่วงเหนี่ยวไม่ให้หลงไหลกามถึงขั้นที่จะประกอบกรรมชั่วร้ายได้ อย่างไรก็ตามสำหรับปิติสุขประณีต ขั้นโลกี อาจจะต้อง ระมัดระวังบ้างที่จะไม่ให้ติดเพลินเกินไปจนเสียงานหรือหยุดความก้าวหน้า สาม ฝึกอบรมจิตปัญญาให้เจริญถึงขั้นที่จะเป็นอยู่ด้วยปัญญาหรือดำเนินชีวิตด้วยปัญญา คือมีความรู้เท่าทันสภาวะของโลกและชีวิต หรือรู้ธรรมดาแห่งสังขาร พอที่จะทำให้จิตใจให้เป็นอิสระได้บ้างพอสมควร ไม่หลงไหลติดอามิสหรือกามวัตถุ ถึงกับจะทำกรรมชั่วร้าย มองชีวิตจิตใจของมนุษย์อื่นสัตว์อื่นด้วยความเข้าใจ ยังเห็นทุกข์สุขและความต้องการของเขา พอที่จะทำให้คิดการในทางที่เกื้อกูลช่วยเหลือด้วยกรุณา ใจไม่โน้มน้อมไปในทางที่จะเบียดเบียนผู้อื่น ข้อนี้นับเป็นขั้นแห่งการดำเนินชีวิตของท่านผู้ได้เข้าถึง โลกุตตรธรรม ซึ่งมีโลกุตตระสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นแล้ว หรืออย่างน้อยก็เป็นขั้นของผู้ดำเนินชีวิตตามแนวปฏิบัติ เพื่อเข้าถึง โลกุตตรธรรมนั้น ถ้าแม้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นผู้อยู่ ด้วยปัญญาอย่างแท้จริง ก็เป็นอยู่ด้วยศรัทธาที่เป็นบุพภาคของปัญญานั้น คือศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาและเป็นไปเพื่อปัญญา ซึ่งเชื่อในวิถีทางแห่งการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา มั่นใจในชีวิตที่เป็นอิสระด้วยปัญญานั้นว่าเป็นชีวิตที่ดีงามประเสริฐสุด พยายามดำเนินปฏิปทาแห่งการเป็นอยู่ด้วยปัญญาที่ประกอบด้วยกรุณานั้นด้วยตนเอง ความจริง หลักปฏิบัติทั้งสามข้อนี้เนื่องถึงกัน ใช้ประกอบเสริมกันได้ โดยเฉพาะข้อที่หนึ่ง ต้องใช้ในการทำสิ่งดีงามทุกอย่าง จึงเป็นที่อาศัยของข้อสองและสามด้วย ถ้าปฏิบัติได้ตามหลักสามข้อนี้ ความเชื่อเรื่องผลกรรมในชีวิตหน้า ก็จะเป็นเพียงส่วนช่วยเสริมความมั่นใจ ในการเว้นชั่ว ทำดีให้มั่นคงแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสำหรับบางคน แต่ไม่ถึงกับเป็นตัวตัดสินเด็ดขาดว่าถ้าเขาจะไม่ได้รับผลนั้นในชาติหน้าแล้ว เขาจะไม่ยอมทำความดีเลย ถ้าอ่อนแอเกินไปไม่สามารถฝึกคนหรือฝึกตนให้ปฏิบัติตามหลักสามข้อนี้ได้ การใช้ความเชื่อต่อผลกรรมชาติหน้าเป็นเหตุจูงใจให้เว้นชั่วทำดี ก็ยังดีกว่าปล่อยให้ดำเนินชีวิตอย่างหลงไหลในการเสพเสวยกามวัตถุ มุ่งแต่แสวงหาอามิสมาปรนเปรอตน ซึ่งมีแต่จะทำให้เบียดเบียน และความชั่วร้ายนานาระบาดแพร่หลาย นำชีวิตและสังคมไปสู่หายนะถ่ายเดียว และถึงอย่างไรความเชื่อผลกรรมชาติหน้า ก็จัดเข้าในโลกิยะสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อให้ก้าวหน้าไปในทางดีงามง่ายขึ้น เมื่อทำความเข้าใจกันอย่างนี้แล้ว ก็ขอนำพุทธพจน์แห่งสำคัญ ที่กล่าวถึงผลกรรมซึ่งสืบเนื่องจากปัจจุบันไปถึงภพหน้า ตามที่ปรากฏ ใน จุลกรรมวิภังคสูตรมาแสดงไว้ สรุปใจความอย่างนี้ ดูกรมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรม เป็นที่กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ทั้งหลาย ให้ทราบและประณีต หนึ่ง กอไก่ สตรีหรือบุรุษ ผู้มักทำปาณาติบาตเป็นคนเหี้ยมโหดหมกมุ่น อยู่กับการประหัตประหาร ไร้เมตตาการุณ ด้วยกรรมนั้นซึ่งถือเป็นปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาตนรก หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดณที่ใดๆในภายหลัง ก็จะเป็นคน อายุสั้น ขอ สตรีหรือบุรุษผู้ละเว้นปาณาติบาตมีเมตตาการุณมักเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือเป็นปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้วตายไปย่อมเข้าสู่สุคติ โลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใด ในภายหลังก็จะเป็นคน มีอายุยืน สอง ก สตรีหรือบุรุษที่มีนิสัยชอบเบียดเบียนทำร้ายสัตว์ทั้งหลาย ด้วยมือไม้สัตรา หรือกรรมนั้นซึ่งถือปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติวินิบาตนรกหรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดในภายหลังก็จะเป็นคนมีโรคมาก คือขี้โรค ขอสตรีหรือบุรุษผู้ไม่มีนิสัยชอบเบียดเบียนทำร้ายสัตว์ทั้งหลายด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือเป็นปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ตายไปย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดที่ใดในภายหลัง ก็จะเป็นคนมีโรคน้อย มีสุขภาพดี สาม ก สตรีหรือบุรุษผู้เป็นคนมักโกรธ เคียดแค้นง่าย ใครว่ากล่าวนิดหน่อยก็ขัดใจพลุ่งพล่าน พยาบาท แสดงความขึงเครียดให้ปรากฏ ด้วยกรรมนั้น ถือเป็นปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ตายไปย่อมเข้าถึงอบาย ทุกขติ วินิบาต นรก หรือมิฉะนั้น หากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดภายหลัง ก็จะเป็นคนมีผิวพรรณทราม ไม่สวยไม่งาม ขอ สตรีหรือบุรุษผู้ไม่มักโกรธด้วยกรรมนั้น ซึ่งถือเป็นปฏิบัติพรั่งพร้อมถึงที่แล้ว ตายไปย่อมถึงสุคติโลกสวรรค์ หรือมิฉะนั้นหากมาสู่ความเป็นมนุษย์จะเกิดหน้าที่ใดในภายหลัง ก็จะเป็นคนหน้าเลื่อมใส มีรูปร่างท่าทางชวนใจนิยม รวมความว่าสาระของจุลกรรมวิภังคสูตรนี้ ก็ยังคงยืนหลักการสำคัญที่ว่า การนึกถึงผลกรรมที่จะได้ประสบในชีวิตภพหน้า พึงเป็นไปในลักษณะของความมั่นใจที่อาศัยกรรมคือคุณภาพจิตใจและคุณภาพแห่งความประพฤติที่ตนมีอยู่ในปัจจุบันนี้เอง และการได้รับผลห่างไกลเบื้องหน้านั้น มีลักษณะที่สืบทอดต่อเนื่องออกไปอย่างมีความสัมพันธ์กัน ตามแนวทางแห่งเหตุปัจจัย หลักสำหรับวินิจฉัยเรื่องนี้อาจจะพูดอย่างสั้นๆได้ว่า แนวหนึ่ง ความเชื่อที่ถูกต้องเกี่ยวกับผลกรรมในชาติหน้า จะต้องเป็นความเชื่อที่มีลักษณะช่วยเสริมธรรมฉันทะให้เข้มแข็งแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น หากความเชื่อเกี่ยวกับผลกรรมในชาติหน้าอย่างใด ไม่ช่วยเสริมธรรมฉันทะ แต่กลับเป็นการส่งเสริมโลภะหรือตัณหาถ่ายเดียว ก็พึงเข้าใจว่าความเชื่ออย่างนั้นเป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อน และควรได้รับการแก้ไขและขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามฟังผมอ่านหนังสือดีๆให้ฟังทุกเสาร์อาทิตย์หกโมงครึ่งครับ ติดตามกันหนังสือดีๆที่ผมอ่านแล้วผมอยากจะแบ่งปันครับ หนังสืออ่านแล้วมีประโยชน์มีความรู้สนุกและให้ข้อคิดให้แรงบันดาลใจต่างๆ ทุกเสาร์อาทิตย์ครับ หกโมงครึ่ง Suthichai Live ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ